นี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแชมพูมะกรูดนะคะพี่น้อง นี่เห็นไหม มีอะไรบ้าง มีมะกรูดพี่น้อง ตอนนี้จะใช้มะกรูดประมาณ สองกิโลกว่า นะ ใครรู้จักบ้าง ทางบ้านทางบ้านทางเชียงใหม่จะบอกว่าจุ่มจลิงนะคะพี่น้อง คือจุ่มจลิงก็บอระเพ็ดนะพี่น้อง บอระเพ็ดสองสองท่อนนะ เนี่ยจะใส่สองท่อน ขิง แต่ไม่หมดแบ่งเอาครึ่งหนึ่งนะเนี่ย ก็จะเอามาต้มต้มด้วยกันพี่น้องต้ม ต้มเสร็จแล้วแล้วก็จะเอามาปั่นปั่นเสร็จแล้วก็จะมาขูดเอาเนื้ออ่อนๆออกมาพี่น้อง เอาใส่ผ้าขาวอ่ะ ก็เรียกว่าผ้าอะไรอ่ะ ผ้าขาวเนาะไม่รู้ว่าเอางั้นไปก่อน <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเสร็จถ้าเกิดหน้าตาเป็นแบบไหนเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งว่าแชมพู มะกรูดเนี่ยสามอย่างเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างต้องใช้หน้าหนาวๆเนี่ยดีพี่น้องเพราะว่า ใช้แชมพูทั่วไปอ่ะขอโทษนะหนังหัวมันขาวๆอ่ะ มันเป็นขุยอ่ะ เนี่ยเพราะว่าเคยทำมาแล้วใช่ไหม ป้าโมกเคยทำมาแล้วแล้วมันหมดไปแล้วเก็บไว้ได้นานเลย เนี่ยอันนี้ตอนนี้ก็จะเริ่มทำอีกทีมันหนาวแล้วพี่น้องมันหนาวก็จะเริ่มทำอีกทีนะคะพี่น้อง ชวนเพื่อนๆทำแชมพูกันนะคะ เดี๋ยวมันออกมาแบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูอีกทีจ้าแชมพูมะกรูดนะจ้าเดี๋ยวดูอีกทีนะ ก็เอามะกรูดขิงจุ่มจลิงเนี่ยเอามาแช่น้ำก่อนพี่น้องเอามาล้างก่อนนะพี่น้องทำความสะอาดก่อนถึงจะเป็นแชมพูได้นะคะ ลงแบบนี้เลยนะพี่น้อง ลงแบบนี้เดี๋ยวเสร็จก็จะเดี๋ยวก็เอาแปรงถูพี่น้องเอาแปรงขัดขัดทีละลูกอ่ะ เอาแปรงขัดทีละลูกทีละลูกจะได้สะอาดนะคะพี่น้องจะได้สะอาด แบบนี้ก็จะขัดแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ยเนี่ย เนี่ย เพราะจะได้สะอาดต้องทำให้สะอาดก่อนนะคะพี่น้องอ้าว เสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่ ล้างเสร็จเดี๋ยวก็จะเอามาหั่นนะคะพี่น้องเนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาหั่นเป็นแว่นๆนะคะพี่น้องนี่หั่นเป็นแว่นๆเอาหัว เอาหัวที่ไม่สวยนี่ออกนะพี่น้อง เอาเอาออกก่อน นี่มันจะมาหั่นเป็นแว่นๆพี่น้องหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ เป็นแว่นๆแบบนี้นะพี่น้องเนี่ยหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้แล้วก็จะเอามาต้มอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรียบร้อยยังไงแบบไหนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะจ๊ะพี่น้องนะให้ดูอีกทีจ้า หั่นมะกรูดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหั่นแล้วเป็นยังไงพี่น้องก็จะหั่นรวมๆกันหมดค่ะพี่น้องเห็นไหมมีมะกรูดมีขิงนะคะมีบอระเพ็ดพี่น้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะพี่น้อง โอเคให้ชมเท่านี้นะคะเดี๋ยวเสร็จ โอ้ลืมบอกว่ามะกรูดนี่นะถ้าเกิดใครแพ้เม็ดก็เอาเม็ดออกนะคะพี่น้องนะ เมล็ดมันนะเม็ดข้างในมันนะบางคนจะแพ้นะแต่แต่ต้นโมกไม่แพ้นะคะพี่น้อง ไม่แพ้คนไหนแพ้ก็เอาเม็ดออกนะพี่น้องเม็ดเม็ดข้างในเขา โอเคค่ะ เดือดแล้วจ้ะนี่ไหมพี่น้องเห็นไหมเริ่มเดือดแล้วนี่ นะ มะกรูดที่เราหั่นหั่นไว้พี่น้องก็เริ่มเริ่มเดือดแล้วก็เดี๋ยวเดือดแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวจะเคี่ยวให้นิ่มๆที่สุดเลยนิ่มเสร็จแล้วถึงเย็นเสร็จแล้วแล้วค่อยเอามาปั่นนะคะแล้วค่อยชมกันนะคะ แล้วจ้าแชมพูมะกรูดนะ แชมพูมะกรูดขิง บอระเพ็ดพี่น้อง นี่เย็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อ๋อนี่นี่นี่ใช้ได้นานมากเลย สุดยอดเลยล่ะตอนเนี้ยนะ แชมพูมะกรูดนี่ถ้าเกิดถ้าใครๆแพ้เม็ดมะกรูดนะเมล็ดมันอะก็เอาออก แต่ของเราไม่แพ้นะ ของต้นโมกไม่แพ้พี่น้องของต้นโมกไม่แพ้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆชมกันนะว่าได้แล้วพี่น้อง ทั้งขิง ทั้งขิงทั้งจุ้มจะลิงหรือว่าทั้งกระบองเออเขาเรียกว่าอะไรอะบอระเพ็ดอะ กับมะกรูดอะประมาณสองกิโลครึ่งนะ ก็จะได้สามกิโลพี่น้อง ใส่ในโหลนี่ไว้ก็จะได้สามกิโลก็เดี๋ยวเสร็จยังไงจะจะได้ไปหากระบอกมาใส่กระบอกอยู่บนบ้านไม่ได้ลงมานะตกลงก็เรียบร้อยนะจ๊ะนี่มันสุดยอดเลยล่ะ นะเนี่ยมัน ทำให้เราผมเราดกดำอ่ะพี่น้อง อันนี้ผมไม่เคยย้อมนะผมไม่เคยย้อม มันสุดยอดเลยอ่ะ หอมด้วยอ่ะอยู่ในห้องน้ำนี่สุดยอดเลย นี่นะให้ชมแล้วนะจ๊ะให้ดูแล้วนะว่าแชมพูมะกรูดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง เอาไปต้มเสร็จแล้วรอให้เย็นแล้วก็เอาใส่ผ้าขาวแล้วขูดขูดออกพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยสุดยอดเลยเอาอาบน้ำก็ได้เอาอะไรก็ได้ทำได้ทุกอย่างเฉพาะ เนื้อตัวของเราพี่น้องตั้งแต่หัวจรดเท้าอ่ะ เขาทำได้ทุกอย่างเลยสุดยอดเลยนะพี่น้องให้ชมเท่านี้ให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะว่าเรียบร้อยแล้วจ้าแชมพูนะจ้า